สวัสดีครับพบกับ Eagle of No อีกครั้งวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรเชิญติดตามรับฟังได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับสำเร็จลุนพระผู้ทรงอภินญ,ญาประเทศลาวหลวงปู่สำเร็จลุนเป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้วส่วนใหญ่ มาจากคำบอกเล่าของชาวบ้านในรุ่นหลานเลงซึ่งบันทึกและรวบรวมโดยท่านพระคูไพรโรดปรีชาการเจ้าคณะอำเภอตรการพืชผลวัดอุดมผารามจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งท่านพิมพ์เรื่องประวัติของหลวงปู่สํเเ็็จลุน ในหนังสือแจกงานพระราชทานเพลินศพของพระาศาสนาดิลกหรือหน่วยขันติโกอดีตเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกตวัดหลวงสุมงคลารามมีความว่าดังนี้หลวงปู่สํเเ็็จลุนเกิดที่บ้านเวินใส่ตาแสงตำบลเวินในไซ เมืองพลทองนครจำปาสักประเทศลาวเมื่อราวพุทธศักราช2389ท่านเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดบิดาชื่อทิดลามารดาไม่ทราบชื่อมีพี่น้องหกคนคือ 1. นนางสี 2. นางพรม 3. หลวงปู่สํเเ็็จลุน 4. นางทุม 5. นายเชียงแก้วและหนายบุตรดีทั้งห้าคนพี่น้องต่างหลักฐานอยู่ในประเทศลาวและขณะนี้สินชีวิตหมดแล้วเมื่ออายุประมาณ13ปีพุทธศักราช2,402 ได้บรรพชาเป็นสาม,มเณรณสำนักวัดบ้านวนใสบ้านของท่านเองพระอุปชาไม่ปรากฏจำพรรษาเล่าเรียนจนอายุครบ20ปีได้ไปอุปสมบทที่สำนักวัดบ้านหีบ้านเวียงอำเภอตะการพืชผลประเทศไทยพระอุปชาสืบไม่ได้ ศึกษาอยู่กี่ปีสืบไม่ได้และได้ลาอุปชากลับวัดบ้านเวนใสป่านเกิดของท่านประมาณพุทธศักราชเท่าใดก็ไม่ปรากฏท่านได้รวมกับพระซึ่งเป็นสหายรักค่้สนิทสนมกันมากคืออย่าท่านธรรมบาลวัดป่าน้อยเมืองอุบลราชธานี ประเทศไทยชักชวนกันไปศึกษาเล่าเรียนขนขวาจากสำนักวัดบ้านานาหลงนาหลักเมืองสุวรรณคีรีแขวงปากเซประเทศลาวโดยไปด้วยกันทั้งหมดหารูเมื่อไปถึงได้เข้านมัสการแจ้งความประสงค์ขอมอบตัวเป็นสิทธิพระอาจารย์ท่านก็ยินดีรับ และมอบให้ทั้งห้ารูปนี้ให้ขึ้นไปบนหอตไตรซึ่งบรรจุพระคัมภีร์ต่างๆมากมายให้ค้นคว้าเอาเองจนกว่าจะพบถ้าหากไม่พบห้ามกลับลงมาฉันอาหารเพนมีตู้บรรจุพระไตปิดกอยู่สามใบท่านพร้อมกับยาท่านธรรมบาลและพระภิกษุอีกสามรูป ได้พร้อมกันค้นคว้าจนหมดทั้งสามตู้จนกระทั่งจนถึงเวลาฉันอาหารเพนพระภิกษุทั้งสามรูปจึงได้ลงมาฉันอาหารเพนก่อนคงเหลือแต่ท่านและอย่าท่านธรรมบาลเท่านั้นค้นอยู่จนอ่อนใจจึงไปพบอยู่ก้นตู้ผูกหนึ่งเล็กๆซึ่งสำคัญมากท่านทั้งสอง จึงได้ถือเอาลงมาด้วยและได้นำไปศึกษาเล่าเรียนในตำราเล่มเล็กนี้ก็คงได้ศึกษาแต่ท่านสำเร็จลุ่นและอย่าท่านธรรมบาลเท่านั้นรวมแล้วสองรูปสำหรับพระภิกษุทั้งสามขาดความอดทนอาจารย์จึงสั่งไม่ให้ศึกษาและมีข้อห้ามที่ว่าพระภิกษุ ที่ได้ศึกษาตำราเล่มนี้จะศึกไม่ได้ต้องอยู่ในเพศพมจันตลอดชีวิตขณะที่สำเร็จลุ่นจำพรรษาอยู่บ้านวนไซนั้นยังมีพระสหธรมรมิกที่รักใคร่กันอีกรูปหนึ่งคือพระแก้วไผ่ทูลซึ่งรักใคร่นับถือกันมากพระแก้วไผ่ทูลไปยังไง มายังไงภายหลังไม่ปรากฏชื่อเสียงเลยคงเหลือแต่พระผู้เป็นสหายเคยเล่าเรียนตำราเล่มเดียวกันมาคือยาพระธรรมบาลที่อยู่ทางเมืองอุบลซึ่งยังไปมาหาสู่กันและกันอยู่เสมอทุกปีมิได้ขาดถึงหน้าเข้าพรรษาจะมีเทียนขี้พึ่งมาฝากถวายกันและกันทุกๆปี ไม่ให้ขาดได้ปฏิป,ปทาของหลวงปู่สํเเ็็จลุนท่านเป็นผู้รักสันโดษมักน้อยคือของผ้าสามื้นตลอดชีวิตของท่านไม่รับเงินทองไม่สะสมทรัพย์สมบัติเลยฉันอาหารมื้อเดียวและนั่งกรรมฐานทำสมาธิไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวหลวงปู่ จำพรรษาอยู่เฉพาะสำนักวัดบ้านวนใสเท่านั้นไม่เคยไปจำพรรษาที่สำนักวัดอื่นเลยเว้นแต่ไปบวชเรียนมาดังเล่ามาข้างตน้นท่านมรณภาพณวัดบ้านวนใสบ้านเกิดของท่านเองเมื่ออายุได้75ปีรวมได้55พรรษานำศพไปชาปนากิจที่ป่าทางเหนือบ้าน นกทีซึ่งทำชาปนากิจนั้นได้เกิดต้นโพขึ้นมาเจ็ดตนชาวบ้านได้เห็นเป็นอัศจรรย์จึงได้ถากถางปฏิบัติทำการสมโพธทุกๆปีต่อมาพระอาจารย์ทองดีจากอำเภอตระการพืชผลได้ไปสร้างเป็นวัดขึ้นให้เรียกชื่อนี้ว่าวัดโพบางคนก็ว่า ต้นโพนั้นขึ้นมาต้นเดียวก่อนแล้วจึงขึ้นต้นเล็กมาอีกสต้นเป็นหต้นด้วยกันบางคนก็ว่าขึ้นต้นเล็กมาอีกหต้นภายหลังมีต้นหนึ่งยอดกุดหรือยอดด้วนเสียแต่จะกี่ต้นก็ตามบัดนี้ต้นโพจากซากเท่า่านของท่านมีอายุเจกว่าปีแล้ว รวมเข้าเป็นต้นใหญ่เพียงต้นเดียวแต่กิ่งก้านงดงามอยู่เสมอสำหรับวัดที่อาจารย์ทองดีท่านไปสร้างขึ้นภายหลังนั้นชาวบ้านบางคนเขาไม่เรียกวัดโพเฉยแต่เรียกว่าวัดโพชยัยครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่และได้เคยเห็นหลวงปู่สํเเ็็จลุนเดินข้ามน้ำและท่าน แต่เมตตาเล่าเรื่องหลวงปู่สำเร็จลุนเดินข้ามน้ำท่านคือพระอาจารย์เกียรติทีคายุโกลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดอรแห่งวัดสว่างวัฒนาบ้านดงมะไฟจังหวัดสกลนครซึ่งท่านเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นสำเร็จลุนเดินข้ามแม่น้ำกับตาเรื่องมีอยู่ว่าในสมัยที่ท่านบวชเป็นเนร และได้มาอยู่กับพระธรรมราชานุวัตรอดีตเจ้าอาวาสวัดพระาธาตพนมซึ่งในตอนนั้นยังดำรงสมมนาสักชั้นพระครูท่านได้เรียกสมณเณรเกียรเข้าไปแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เช้าให้คอยดูให้ดีหลวงปู่สําเร็จลุนท่านจะมาวัดพระาธาตพนมเหตุที่ให้คอยดูให้ดี เพราะเวลาท่านข้ามแม่น้ําโขงมักไม่ค่อยข้ามเรือแต่ชอบเดินข้ามน้ําเมื่อสามเณรเกียร์ได้ยินดังนั้นในวันรุ่งขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่จึงรีบไปแอบหลังต้นไม้ใหญ่ริมน้ําหน้าวัดแล้วสิ่งที่สามเณรเกียร์ได้เห็นก็คือพระภิกษุชรารูปร่างผอมเดินข้ามแม่น้ํา ในลักษณะยืนบนขอนไม้มาจากฝั่งลาวจริงทําให้สามเณรเคารพและศรัทธ,ธาต่อหลวงปู่สําเร็จลุนเป็นอย่างยิ่งและเป็นก้าวแรกที่ทําให้ท่านสนใจในการปฏิบัติธรรมเพราะเห็นในปฏิหารที่หลวงปู่สําเร็จลุนได้แสดงในวันนั้นและนี่ก็คือประวัติ และเรื่องราวของหลวงปู่สำเร็จิลุนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสำเร็จิลุนพระผู้ทรงอภิญญาประเทศลาวถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ